สวัสดีค่ะเพื่อนๆทับทิมนะจ๊ะวันนี้ทับทิมจะพามาทะเลค่ะ มาดูบรรยากาศทะเลนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก ว่าจะลองมาดูตกปลาแต่มันไม่ได้ ก็เลยมาเที่ยว เนี่ยค่ะ นี่เป็นทะเล ที่ไหนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ถามเขาก่อน ที่แหลมทรายบีชนะคะ ที่อำเภอบางสะพานเนาะบางสะพาน จังหวัดประจวบค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนะคะ เนี่ยค่ะ ฝนจะตกนะคะ นั่นคนทอดแหค่ะฝั่งนี้
บอกไปทำงานอยู่ทางใต้ไปจะหน้าจะแน่ ดูตรงโยนู่นนราธิวาส
มีแหด้วยนะคะ แต่คาดว่าน่าจะทอดแหไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เรือวิ่งตลอดค่ะฝั่งเนี้ย นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ที่แหลมทรายบีชนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนทับทิมมาตีหอยตรงนู้นนะคะจำได้ไหม นู่นไปแค่หอยตรงนู้นนะคะ คลิปวิดีโอคลิปทับทิมเคยลงแล้ว มีของกินขายนะคะ มีคนเข้ามาวันหยุดนะคะ มีส้มตำมีน้ำมีของกิน มาได้เลยค่ะ มาเที่ยวกันได้วันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อน ตรงนี้เป็นท่า ตรงนั้นเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวไปเกาะละ ไปเขาทะลุ เขาทะลุอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นู่น เดี๋ยวให้ดู นู่นเกาะทะลุค่ะ เห็นไหม นู่นนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเกาะทะลุตรงนี้ค่ะ เรือก็จะมาจากตรงนู้น มาแล้วก็ไปจอดตรงนู้นนะคะ นู่นค่ะ เป็นท่าเทียบเรือ นั่นเรือนำเที่ยวนะคะ สีเขียวๆค่ะ คนเยอะค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันค่ะ ส่วนมากเป็นคนไทยนะคะ แป๊บนึงค่ะ วันนี้ทับทิมก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็เลยมาเที่ยวทะเลค่ะ ขับรถมา เที่ยวเล่นๆนะคะ แต่อากาศร้อนค่ะ นู่นฝั่งนู้นเหมือนฝนจะตกเห็นไหมคะเพื่อนเขียว ตรงนู้นเป็นอำเภอเป็นบางสะพานนะคะ บางสะพานใหญ่ ที่เห็นนะคะ เป็นเวิ้งนู้นนะคะ เป็นนู่นเป็นแพปลา ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ เพื่อนก็มาเที่ยวกันนะคะ ที่แหลมทรายบีชนะคะ เนี่ยค่ะ คนเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราถึงว่าจะขับรถไปฝั่งนู้นนะคะ ไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปเลียบทะเลไปเลยค่ะ ขับวันนี้ไม่มีอะไรทำก็เลยจะไปขับรถเล่นสักหน่อย อยากไปเที่ยวทะเลบ้างอะค่ะ อะไรบ้าง <laughs> กรุบกริบค่ะ นี่เป็นเขตอ่าวเป็นทะเลอ่าวไทยนะคะ ของจังหวัดประจวบอะค่ะ เป็นอ่าวไทยค่ะ แต่สวยนะคะ ตอนนี้น้ำสวยค่ะ แต่ตอนฝนตกไม่สวยเลย แต่ตอนนี้ พอฝนไม่ตกสัก2 วันน้ำจะ เขียวค่ะ ทับทิมไม่ได้เดินไปไกลนะคะถ้าไม่ได้ออกไปทะเลไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะทับทิมอยู่ที่ใต้ต้นสนนะคะ มันร้อนค่ะ เดินไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงทับทิมค่อยไปไหนหรือทำอะไรเดี๋ยวทับทิมค่อยอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ค่ะ ที่เจอทับทิมนั้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ คิดถึงนะคะ สวัสดีจ้า